<Radio> 1. 1> ถ้าคุณมีจินตนาการถ้าคุณชอบออกแบบอย่างสร้างสรรค์อย่าให้เป็นแค่ฝันคุณสามารถทำฝันให้เป็นจริงได้กับเราสาขาเทคโนโลยีมัลติมีเดียและแอนิเมชันมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารครามเราเน้นผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพทางด้านมัลติมีเดียและแอชชนิเมชันอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฟโตกราฟช็อตฟิล์มดิจิตอลอาร์ตวิชวลเอฟเฟกหลักสูตรของเราผ่านกรอบมาตรฐานอุดมศึกษาแห่งชาติ TQF สนใจข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ w w w it i m u ac th หรือ043-721919 อย่าให้มีจินตนาการคุณเป็นแค่ฝันมาสร้างฝันให้เป็นจริงกับเรา MTA r m TA, u